สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าถึงราคาของตัว Final Cut กันนะครับ สวัสดีครับ ผมพีชจาก iPitch Channel นะครับ ก็คือเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็ถามอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับ เป็นคำถามตีว่ายอดฮิตแล้วกันนะครับ ว่าตกลง Final Cut เนี่ยราคามันเท่าไหร่นะครับ ก็ผมก็ขอตอบอย่างนี้นะครับ คือราคาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 อันนะครับ ก็คืออันแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นแบบสำหรับ commercial นะครับ ก็คือแบบทั่วไปเลยนะครับ คือวิธีการดาวน์โหลดนะ ก็คือเราเข้าไปหน้าคอมเรานะครับ เข้าไป App Store นะครับ พิมพ์ว่า Final Cut Pro นะครับ เนี่ยนะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ซึ่งราคานะครับก็จะอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ อันนี้เนาะ ก็คือเป็นสมบัติของเราไปเลย ผูกกับ Apple ID ไปเลย แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกอันนึงนะครับ ก็คือเป็น bundle ของการศึกษานะครับ เดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดูนะ หน้าตามันก็จะอันนี้นะ ก็คือเวลาเราจะเข้านะครับ ก็พิมพ์ว่า Pro App Bundle นะครับ ใน Google ก็ได้นะครับ แล้วก็ กด Search ไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะลิงก์มาหน้านี้นะครับ อันนี้เนี่ย มันก็จะ อยู่ที่ 5,900 นะครับ ซึ่ง คือถ้าใครแบบไม่ได้ใช้บ่อยหรือว่าลองใช้ดู ก็ผมว่าไอ้โปรแกรมเป็น Bundle Pack เนี่ยมันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง Final Cut มานะครับ มี Logic มาให้ด้วยนะครับ Motion แล้วก็ Compressor นะครับ แล้วก็ Main Stage มาให้ทั้งหมด 5 โปรแกรมเลยนะครับ ซึ่งก็ 5 โปรแกรมเนี่ยในราคาแค่ 5,900 นะครับ แถมถ้าเกิดใครมีบัตรเครดิตนะครับ Citibank SCB เนี่ยก็ผ่อน 0% 10 เดือนนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะเขาเขียนไว้นะ ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน ก็คือตกเดือนละ 590 เนาะ ทีนี้นะครับก็ คือเครื่องมือมันค่อนข้างครบนะ อันนี้นะ มันก็ ผมว่าก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้อยากจะเสียเงินเยอะนะครับ ก็มาลอง โหลดตัวนี้ไปใช้ดูนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ทันใจแบบใน App Store นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเราต้องกดซื้อไปก่อนนะครับ ใส่ลงถุงอันนี้เนาะ แล้วก็ซื้อไป ทีนี้เนี่ยก็ มันจะใช้เวลาประมาณ 1 วันนะครับ อีเมลมันก็จะมานะครับ แล้วให้เราเอาโค้ดในนั้นนะไปใส่ใน App Store อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการให้เข้าไปตรงนี้นะ ก็คือเข้ามาหน้า App Store ของเรานะครับ ทีนี้ รูป ID ของเรานะครับ คลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็มา มันจะขึ้นหน้านี้เนาะ มาตรง Redeem Gift Card นะครับ แล้วมันก็จะให้เราใส่ ตัว Login เข้าไปอีกทีนะครับ พอเราเข้ามาในนี้แล้วเนาะนี่นะครับ ก็ให้เราเอาโค้ดที่ได้อยู่ในตัวอีเมลเรานะครับ มาโยนใส่ในโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็กด redeem นะครับ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้ก็จะมีเพื่อนๆบางคนนะครับ ถามว่าเอ๊ะมันไปแชร์กับเพื่อนได้ไหมก็ขอตอบได้เลยว่าได้นะ มันไม่ใช่ไม่ได้ ถ้าเกิดเราไว้ใจกันเนาะก็อย่างผมเองผมก็แชร์กับน้องคนนึงนะครับ อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็คือเอามา test ใช้นี่แหละนะครับ ก็สามารถแชร์กันได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้อยู่ใน Apple ID เดียวกัน แล้วก็อาจจะต้อง คือมันต้องแชร์ มันแชร์กันได้แค่ 5 เครื่องประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ลองไปดูกันพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่า เหมาะกับเราไหมประมาณนี้ครับ แต่ข้อดีอันนึงนะครับ ถ้าเราซื้อแบบตัวที่เป็น commercial 8,900 บาทเนี่ย ก็คือถ้าเรารีบร้อนจะต้องใช้เลยเนี่ย โหลดปุ๊บแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเราจะเอาไปใช้ commercial อะไรที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ